บ่ได้ออกมาจากไอ้ อันนี้ มันเป็น มันออกมาก็ยังเหล็กไหลนี่
อ่ะแล้วแล้วพ่อฮู้วิธีการบ่ซั่นเคยเคยมีเหตุประสบการณ์ไปไปจั่งใดไปเอามาจั่งใดเนี่ย
บ่
เล่าให้ฟังแหน่
พระเขาท่องเอง
อ่ะแล้วพ่อ
พระเขาท่องเอง
แล้วพ่อเคยไปกับเพิ่นบ่
ไป
เอาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแหน่ว่ามื้อนั้นมันเป็นจั่งใดพ่อจำได้บ่หนูเก็บไว้เป็น เป็นว่าเอออันนี้คือพ่อพ่อเคยมีประสบการณ์แบบนี้มาแต่หนูเก็บไว้เป็น
เอา
เป็นความทรงจำถ้าพ่ออิหยังเป็นอิหยังไปแล้วหนูก็บ่มีผู้ใดมานั่งเล่าเรื่องสมัยแต่ก่อนให้ฟังได้ล่ะ
เออเนี่ย เนี่ยใน ลุงเหลือมึงนี่ก็เล่าได้ดิมัน
เอาบ่ผู้ใดเล่าเก่งกว่ากัน
อืม เอาลุงเหลือมึงมึงก็ บ่แม่นธรรมดาดิ เออเนอะของสมัยก่อนนะมันอยากโง่ของสมัยก่อน
เออเล่าเป็นประสบการณ์ ให้ลุงเหลิมเล่าให้ฟังแหน่ซั่น
อืมเออเรา เออเอา ครับเด็ก เหรอ
จ้ะลุงลุงเล่าเรื่องเอ เรื่องอีหยังที่ว่ามันเป็นความเป็นประสบการณ์ของลุงเหลิมให้หนูฟังแหน่หนูสิเอาหนูบันทึกกับวิดีโอไว้แล้วหนูก็จะมาลง YouTube เอาเก็บไว้
โอ้
หนูเฮ็ด YouTube ไงแล้วหนูก็สิ ว่าสิเอาประสบการณ์ของพ่อแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยพ่อผ่านอีหยังมาแหน่จั่งซี้เดี๋ยวมาลง YouTube ลุงเหลิมเล่าให้ฟังหนูก็จะมาลง
โอ้
YouTube ให้คนนั้นคนนี้เขามาได้ฟังพ่อมันน่ะ
โอ้ โห จำบ่ได้หรอกมันหลายบทเลย
<laughs> มีหลายผู้
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันหลายบทเราเราก็ถือหรอก วางๆมาบ้านนะแต่ว่าเออมาแท้ลุง มามาอาเอาเลยลุงสิคำนวณให้
เอาบ่
โอ้ยนี่เราก็ถือ
หนูสิเล่าสักสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงสิแล้วหนูสิมาลง
มันหลาย
YouTube คนนั้นคนนี้ก็เขามาเบิ่ง YouTube เขาก็มาฟังจังซี้นะมาฟังเรื่องสมัยแต่กี้
เออ เออ
คนเฒ่าคนแก่ที่ว่าเขาผ่านประสบการณ์มา
แง่
เขาก็สิอันนี้
ไล่กับพ่อละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมันหลายหลาย
<laughs> เออ
ไว้ให้ลุงนึกดีๆนะเออหลายแล้ว
หลายโพดบ่ โอ
เออ
เออจั่งซั้นก็ได้
น้องพ่อมึงนี่โดนผีอำมันก็มีเออเดี๋ยววางมาคุยเดี๋ยวเอาโลกมา
โอ้ยยามใดเนาะหนูหนูหนู
เออ อา
มันอยู่ไกลไง
อาจำรัด เออนั่นแหละอาจำรัดมึงเอง ผี น้องมึงไล่เอาไปเสื่องตัวสักสองมือสามมือ
เจ็ดมือ
เจ็ดมือ
เอาอันนั้นเอ
อะไร
เมืองลับแลบ่แม่นบ่อันนั้น
บ่ให้บ่รับแร่นะผีนี่นะเอาไปเจ็บไปเสื่อง
เอาเล่าให้หนูฟังแหน่เหตุการณ์มื้อนั้นมันเป็นจั่งใดเอาเนี่ยหนูบันทึกเอ่อวิดีโอไว้เรียบร้อยละบันทึกเสียงไว้
ผีตะพอ
มันเกิดขึ้นจั่งใด้
โอ ยมัน มันก็อยู่บ้านดีๆนี่แล้วอยู่กับท่อมหน้าแต่ก่อนเนาะหน้าน้องไร่เออ
เออ
อยู่ดีๆมันก็หายไปเออหายไปหากันเกือบสมเกือบตายมุดน้ำดำน้ำในนงในน้องหาก็บ่พอ
เออ
มันมันเห็นเฮาเออมันเห็นเฮาแต่เฮาบ่เห็นมัน
เออ
เออ ไปหาก็โอ้ยเป็นอาทิตย์เลยจังได้ไปไปพ้อกันนะ
เออ
เจ้าพ่อน้องเมืองไร่เออเจ้าพ่อน้องไร่
เอาเราเราเฮ็ดเราเฮ็ดจังใดคือจังใดพ่อบ่ข้าวนี่
โอ้ยพ่อที่พ่อบอกเขาก็มาปล่อยโตขึ้นมันก็เห็นกันก็ มันก็อยู่บ้านน่ะอยู่หั่นล่ะมันบ่ได้ไปไสแต่เขาบ่ให้เห็นก็สึก มันนั่งโคโลอยู่เรื่องบ้านนั่นน่ะบ่ได้ไปไส
อืม
เตือนผู้นั้นเตือนผู้นี้ เขาก็บ่เว้านำมันนะเออเขาบ่เว้านำ
เออ เอาเราเฮ็ดพิธีจังใดเพิ่นอยู่จังใดกินจังใดตรงเจ็ดมื้อเจ็ดคืน
โอ้ยมันก็กินข้าวกินหยังอยู่หั่นล่ะอยู่บ้านแต่บ่มีคนเห็น เออเหลียวบ่เห็นมัน
อืม
แต่มันเหลียวเห็นพวกเขาเบิดนั่นล่ะก็ผีเสื่องก็เอิ้นผีเสื่อง
อืม เอาเราเมืองลับแลที่ว่าพ่อเคยเล่าให้ฟัง เกิดได้จังใดบ่ข้าวนี่
ไอ้ บ่ไหน ป่า
โอ้ยเมืองลับแลนี่ก็อีกต่างหาก มันก็อยู่หันเป็นหัวโศกเออ
อืม
เออเออเนี่ยลุงว่า
หัวหน้าเป็นหัวโศก
ว่าเติมงานหลัก
หัวโศกเออ
หัวโศก
เออเป็นหัวโศก มัน
อืม
ทีมันแข็งหรือย่ำมือดีขึ้นดีก็ได้ยินเสียงแลนขึ้นมาคบคบจักอิหยังแหละ นอนอยู่กับทอมได้ยินลุกขึ้นมาก็บ่เห็นแล้ว
อืม
เออนั่นแหละมันเป็นเมืองลับแลเก่ามันเป็นหัวโศกแต่ก่อนน่ะ
อืม เราเราเราเรื่องทองอยู่กับไอ้ป่าพวกหน้าพวกหยังมันมีอีหลีอยู่บ่พ่อเคยเล่าให้ฟังว่ามีทองมีหยังจังซี้
ก็มีแหละมีเลยแหละเป็นท้องแทงนองมันเป็นทางผ่านจากไหนวะจ๊ะ
อืม
ยายาหลวงน่ะก็ขุดบ่อ บ่อน้ำ
อืม อืม
แต่ท้องมาเป็นแทงๆมันก็บ่ฮู้ว่าท้องมันเป็นท้องดอก ก็โอ้หลายบ่แม่นน้อยๆได้ว่าเป็นกระปุ้งกระปีบพุ่น
อืม อืม
กับพวก น้องๆพวกสยงสยันน่ะลูกๆหลานๆก็พากันไปโยนเล่นเล่นเอียงไปว่ามันก็หายไปเบิดนอนเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะ
อืม
เออ
เอาแล้วคราวนี้ไปหา
โอ้ยจังซี่
สมัยนี้มันบ่มีแล้วบ่ หม้องนั้น
บ่มีแล้วไปไปหาไปหาจังไดมันขุดบ่อซื่อๆมันก็ได้ขึ้นมาเนาะ ขุดบ่อน้ำกินน่ะสมัยก่อนน่ะ
อืม อืม
ขุดขึ้นมามันก็ไปพ่อเป็นแท่งๆแบบท้องแท่งเฮาเลยนะ
อืม
ไอ้ลุงก็ยังเคยเห็นเลยสังหน้าสีแดงแกก็ไปไว้บ้านอยู่เนาะ ก็ว่าท้องเหลืองมัวคิดว่าเป็นท้องนี่ล่ะบ่ฮู้ว่าเป็นท้องไอ้สมัยก่อน
ลุง
ไหนล่ะที่คิดว่า
ลุงเล่าเรื่องเอ
อย่าง
เอย่าเติมตอนที่ว่าย่าเติมมีลูกอันนี้ให้ให้ฟังแหน่เป็นหยัง พ่อหนูเคยเล่าให้ฟังว่าเพิ่นมีลูกกอก
นั่นน่ะ โอ้ลูกกอกมันมี งานมันมีลูกกอก
เป็นจังไดคือจังเป็นจังไดหนูบ่เคยเห็นอะนะแต่เคยได้พ่อเคยเล่าให้ฟังว่าย่าเติมมีว่าซั่น
อ๋อมีมันก็ มีท้องครบแหละแปดเดือนเก้าเดือนก็คลอดออกมา เป็นโตน้อยๆน้องชายเลย ตัวน้อยๆเกือบซ้ำแขนนี่แหละแต่บ่ท่อแขนดอกน้อยกว่าแขนอยู่
อืม
เพิ่นเพิ่นก็มาตากมานี่มันก็แห้งไปผมก็เป็นท้องเด้เหลืองทุกมื้อนี่ก็ยังอยู่อยู่บ้านน่ะอยากเห็นก็มาขอ ไอ้ป้านั่นเบิ่งที่อยู่บ้านมีอยู่
อืม
ยังอยู่ทุกมื้อก็ยังอยู่ป้านั่นเพิ่นเก็บไว้อยู่หั่นเพิ่นบูชาของเพิ่นอยู่หั่นล่ะ
อ่ะแต่เห็นแต่พ่อบอกว่าเพิ่นไปเกิดแล้วว่าซั่นเอยไปมีเมียแล้วว่าซั่น
เออ
เพิ่นว่าจั่งซี้
จากแล้วจะไปทางไหนได้แล้วไปทางไหนแล้วแต่เขาก็บูชาไว้อยู่หั่นเนาะครบอายุบวชเขาก็เฮ็ดบวชให้อยู่ เออ
จังใดเพิ่นครบ
เฮ็ดบวชเลยนะ
เพิ่นท้องครบเก้าเดือนแล้วคราวนี้เพิ่นคลอดออกมา เพิ่นเสียบ่เลาเสียบ่
เออ คลอดออกมามันน้อยก็จังเอิ้นลูกกอกเออออกมามันผิดปกติครบเก้าเดือน ออกมามันก็
อืม
เออมันก็บ่ดีนะเนาะน้อยๆเออมีน้อยมีใส่หวงใส่แห่เบิดนั่นล่ะ
อืม อ่ะแล้วเพิ่นมีชีวิตบ่ซั่นเพิ่นหายใจบ่
ไป บ่มีออกมาบ่ได้หายใจหรอกแต่ก็ ก็เป็นแบบผีอะลูกกอกเป็นแบบผีเป็นกุมารจังซั่นนะ
อ๋อ อืม
แบบกุมารจังซี่นะออกมาผมก็ท้องเหลืองมันผิดปกติเขาเจ็บไว้เนาะ
อืมอืม
มันมีสายแห่มีหยังเบิดอะครบทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะ
แล้วเอ
มีเบิด
ลุงเหลิมเคยเห็นเพิ่นบ่ซั่นเคยเพิ่นเพิ่นเคยมาหยอกมาเล่นนำบ่
เนี่ย บ่บ่เห็นหรอกแต่มันก็ไม่หยอกแต่พวกพี่น้องนั่นแหละไม่อยู่บ้านน่ะ
อืม อืม
มานอนอยู่บ้านแม่นบ่
อืม
มาตอนตอนน้อยๆจะมาเล่นเขาก็ว่าเห็นเด็กน้อยมา เออหอนอยู่ประตูหั่น ก็บ่เห็นเลยเนาะเขาก็หยอกแต่คนอื่นเขาบ่ได้หยอกเฮาเนาะอายเขาก็บ่หยอก
อืม หนูเห็น
พวกป้าพวกหยังที่ได้ไปนอนเขาก็มันมันโหนประตูอะประตูบ้านโหนลงไปว่าประตูมันปิดอยู่
อืม
ป้า ป้าผ้านี่ก็ยังอยู่เลยป้าผ้านี่แกมานอนอยู่บ้านสมัยก่อนเนาะ มันไผ
อืม
ล่ะมันแล่นเล่นโหนประตูอยู่นำหมู่นี่แกก็ว่า
อืม
ก็ว่าเขา แม่ก็ว่าโอ้ก็ลูกกูละมั้ง ไม่ยังเขาบอกว่าแม่ไม่ลูกก่อ มีกุมารก็เอิ้นกุมาร
อืม อ่ะแล้วลุงเหลิมเคยเห็นผีบ่ซั่น
ก็หลอก
เคยมีประสบการณ์บ่
โอ้ย ผีลุงไม่เคยเห็นหรอก เห็นแต่คนตายอะนะเป็นผี
<laughs> สงสัย สงสัยลุงจิตแข็งเลยบ่เคยเห็น
บ่เคยอืมบ่เคยเห็น
<laughs>
ผีบ่เคยพ้อหรอก
โอ้ย
จักมีจริงบ่มีจริงลุงบ่ฮู้แต่คนตายเป็นผีลุงเห็น มันอยู่ที่คนเออ
เนาะ
แล้วพวกเออพวกพวก
คนคนเห็นก็เห็น
เออพวกอาทรงอาด้วยมึงน่ะเขาเห็นว่าเป็นพี่ผงพี่เปียดตัว ยางลงไปทุ่งหน้าเขาเอากล้วยเขามาเขาแล่นหนีกันวุ่นวะ
อืม อืม แต่ลุงเคย
สูงกว่าเครื่องเลยแต่ลุง
ลุงเคยเห็นแต่เสียงติ
ลุงบ่เคยเห็น
ลุงเคยเห็นแต่เสียงได้ได้เคยได้ยินแต่เสียงบ่แต่บ่เคยเห็นเป็นตัวเป็นตน
เนี่ย อืมเสียงลุงก็บ่เคยเห็นแต่เคยได้ยินแต่เสียงไอ้ที่ว่าอยู่หนองลายแล้ว แล่นคบคบขึ้นมาไอ้ลุงลุกขึ้นนอนนอนขึ้น
อืม
มันก็บ่เห็นอ่ะ
อืม
มันก็แล่นกายหัวนอนแล้วก็ทอมหน้าก็ มันก็อยู่กระทางเนาะ
อืม เอาหนองหนองบักืไล่นี่มันเป็น
ต่นมาก็บ่เห็น
มันเป็นป่าหยังลุงมันเป็นป่าอีหยังมันคือจังแบบว่ามีเรื่อง
มันบ่มันบ่ได้เป็นมันบ่ได้เป็นป่ามันเป็นหนองเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เอ่อคนโบราณ
อืม เขาเขาเอิ้นมีชื่อบ่เขาเอิ้นอีหยังบ่ มันเป็นเรื่องบ่
ก็เอิ้นแต่ก่อนก็บ้านบ้านบ้านหนองไม้ไล่เอาไปมาก็เลยหนองไม้ไล่มันก็ดูอยู่ได้ล่ะ
อืม
พอเออแจหอมหนึ่งยังโดนสุกเนาะ
อืม
ว่าแจหอมไปเอาเหล่า ไปเอาเหล่าอยู่อยู่หนอง
เออ
อ่าก็นวดเก่าอ่า แกก็ย่างลงไปน่ะไปหนองอ่า
อืม
เอ้ยเท่านี้คือไปเอาเหล่าโดนจนติกรรมเพราะเราไปรอหาก็ไปเห็นแบบเดียวก็ไอ้ อาจำรัดมึงแหละ
อืม
แต่แกก็เห็นคนเนี่ย
อืม
โอ้แล้วก็บักสองมือมั่งจะพอกันมา
อืม โอ้เขาเอิ้นผี
หาก็บ่พอหาเรื่อยๆงมน้ำหนองน่ะก็พากันงมเอาแหเอาวานจนแปนเบิดอ่ะ
เขาเอิ้นผีสุกบ่
มันก็อยู่ เออเออนั่นล่ะผีสุกผีหนองนั่นล่ะสุกก็แบบว่า เออมันหาพ่อ
อืม
นี่มีจริง
เอา
นี่ละของ
เป็นหยังเขาคือจังเฮ็ดแบบนั้นน่ะเป็นหยังเขาจังเอาคนไปสุก
เออ โอ้ยก็จะก็แล้วบ่แม่นบ่ให้เราเขากินบ่เนาะไปเอาเราเนาะผีมันก็สิบ่อยากคือกันบ่
อืม
ผีเจ้าพ่อ ก็ไปเอาเราซะโท
พ่อหนูเคยบอกว่า
เออเดี๋ยวไม่
ตรงหนองบักลายนี่เคยเจอดาบหลายเล่ม แม่นอีหลีบ่ลุง
อืม
พวกดาบทหาร
มันก็สิบ่แม่นบ่ พวกดาบเอียงมีแต่ก่อนหลายเดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วมันหายไปเบิด
อืม มัน
มันมันอยู่เป็นศาลเจ้าตัวละแต่ก่อนจักละลุงเกิดมาลุงใหญ่เขาก็มีศาลเจ้าอยู่หั่นแต่ก่อน
อืม
แต่ก็มาแต่ใดมันเป็นป่าเป็นดงอยู่แต่ก่อนน่ะ บ่ได้แปลนบ่มีสวนสิเด้ มีแต่ป่า
อืม
หนองก็เป็นหนองหน้าก็อยู่ห่างไกลกัน ก่อนนี่ลุงก็ไปอยู่ร่วมกันอยู่กับทอมร่วมกันอยู่ทั้ง
อืม อืมโอ้เป็น
ยางผ่านขามตรงขามดอนไปสิไปเฮ็ดหน้า
เป็นตามีความสุขเนาะอยู่ร่วมกันสมัยแต่กี้เป็นตามีความสุข
มันบ่แปลน เอออืม
<laughs> เนาะมีหนูว่ามันมีความสุขมากกว่าสมัยนี้เด้ สมัยนี้จากกี่หยังเงินทองเข้ามามันก็เลยเปลี่ยนไป
เอ อแต่ว่า
<laughs> เงินทองเข้ามา
ไหวเบิด
เออวุ่นวายไปเบิดสมัยแต่กี้บ่มีเงินมีทองก็มีความสุขกัน <laughs>
แม่นหากินก็ง่าย
อืม
ดักจะฟ้อนไปได้กินแทบทุกมื้อไปอยู่หนองไร่
โอ้ยเนาะ
ดักหนูก็ได้กินหากินบ่ยาก
อืม
ย่างปลาเนี่ยก็บ่อดบ่ต้องมาซื้อดอกมีคอยมีข้าวกินสมัยก่อน บ่
อืม
บ่รู้จักตลาดเนี่ยหมู หมูนี่ก็นานๆเขาขาเทื่อนึงเขาก็ไปให้เป็นผู้เขาก็เจ็บเอาเขารวดแล้วเขาจะเอามาเอาเขาทั้งนึงจังซี่สมัยก่อน เขาทั้งนึงก็บ่ถึงสิบบาทได้แต่ก่อน
อืม
ห้าบาทหกบาทต่อเปลือก
อืม ต่อถังกันบ่ต่อถัง
เออเออต่อถังหนึ่งล่ะ
อืม
ต่อเปลือกมันก็บ่แพงสมัยก่อน
เนาะ
ห้าบาทหกบาทเออมันจะมาแพงทุกมื้อตัวมันวุบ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 ขึ้นมา โอ้ แต่ก่อนมาถึงสิบบาทแล้วก็มาสิบบาทแล้วมันก็ขึ้นมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยมา
เออ อืม
ลุงก็เลิกเลิกเฮ็ดนาแล้วของมันแพงแต่โอ้แต่มันแพงอย่างแต่ก่อนลุงรวย เขาสี่ห้าพันถังเสียเงินเท่าไหร่ปีหนึ่งปีหนึ่ง
อืม เนาะอ่ะลุลุงแล้วตอนนี้ที่ตรงเอน้องมักไล่เนี่ยเป็นของผู้ใดล่ะข้าวนี่ตอนนี้
โอ้ เออ ครับลุงก็ขายไปแล้วเหลือแต่ของสุนันของไอ้ ลุงไอ้นั่นลุงตู้
อ๋อ
เหลือลุงตู้กับ ป้านั่นมึงอะไรอยู่หันเรานั่นก็ขายกันเบิดละ
บ่โอ้เป็นตาหนาไปสร้างกระต๊อบหรือว่าพักพิงอยู่พุ่นเนาะแบบว่าเออไปนั่งเล่นหน้าจั่งซี้เนาะ
เออ
คงสิมีบรรยากาศดีๆขึ้นมา
อืม อืม
<laughs> เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปญาติพี่น้อง
อืม มันเป็นของเขาเบิดแล้วยังว่าล่ะ
อืม ลุงแต่หนูเคยไปสมัยแต่กี้หนูจำได้ว่าเขาพากันไถที่สิมีที่หม่องหนึ่งน่ะ
ก็ ลำบาก
ตรงเอหนองมักลายมันสิมีแบบป่าอุดมสมบูรณ์มากเลยต้นไม้อีหยังกับเขียวขจีมันมีกลุ่มหนึ่งอะนั่นเขาเอิ้นอีหยัง
เออ อะไร
คือจังบ่มีผู้ใดกล้า กล้ารื้อกล้าหยังออก
โอ้ หัวน้ำหัวโศกหัวโศกหัวน้ำซับที่บนวัดนี่ล่ะยังอยู่น่ะล่ะติดกับเมืองลับแลนี่ล่ะ
บ่
ทุกเมื่อทุกเมื่อนี่ก็ยังอยู่เป็นเกาะเป็นดอนอยู่น่ะ
บ่แล้วมีผู้ใดกล้าย่างเข้าไปบ่ซั่น
เออ เขาอยู่เขาเอางัวกล้วยไปผูกในหันอยู่มันบ่หกปานใด
อืม
มันก็แปลนเลยล่ะเขาเอากล้วยเขาไปผูกอยู่น่ะมันก็เป็นดอนบาอยู่คือเขาละมองนั่น
บ่
แต่บ่มีไผเฮ็ดแปลนเออบ่มีไผกล้าเฮ็ดแปลน
บ่ เอ
ยังอยู่ทุกมื้อน่ะ
ลุงว่าเป็นอาถรรพ์อีมีอาถรรพ์อีหยังบ่เป็นหยังคนคือจั่งบ่กล้ารื้อกล้าหยังออก
จากแล้วก็จะบอกอาถรรพ์อยู่ว่ามันเป็นหัวน้ำโศกโศกนั่นคือน้ำมันไหลร่วม แบบคล้ายๆไหลลงหนองจากปูนจากพี่มันเป็นแบบแหลมๆเนี่ย
บ่
โน่นไหลโน่นเออ
เอาส
แต่แบบนี่แหละบ้านที่แม่หนูอยู่เนี่ย มันไหลโน่นพุ่นโน่นที่มันว่ากันเสีย
บ่
แบบลักษณะเดียวกัน
แล้วถ้าว่านะ
แต่ตัวที่
แล้วถ้าว่าตอนนี้ถ้าเราไปเที่ยวหม้องนั้นน่ะเราสิยังเห็นอยู่บ่
ยังอยู่มันเป็นดอนอยู่หั่น
อ๋อเฮาเข้าไปเฮา
ที่มันหันเป็นนั่น
เฮาสามารถเข้าไปเบิ่งได้แม่นบ่
เออ
ย่างเข้าไปเล่น
ได้มันได้มันหันก็เป็นโน่นนำซับหัวนำซับนี่ยังเป็นดอนเป็นป่าอยู่ บ่มีไผเฮ็ดหรอก
อืม อืม
ดอนดอนหน้าเก่าน่ะเป็นที่ตอนจีนเป็นที่ของ
ว่าถ้า
บ้านนั้นเมืองบ้านหัน
อืม อ๋อที่ตรงไอ้ป้าน้ำซับนั่นนะตรงนั้นเลยเป็นที่ของป้านั่นบ่
เออเออ เออ
อุ๊ยงวดหน้า
ก็ยังอยู่ที่
เป็นตาหน้าไปเที่ยว
ไม่มีไผกล้าเฮ็ด เออ
แต่ว่า
มาก็ไปเที่ยวบางที่เป็นป่าเป็นดอนอยู่หั่นล่ะเป็นดงขึ้นมันก็คือเป็นป่าล่ะที่อยู่หั่นประมาณสี่ห้าไร่มั้ง
แต่ตรงนั้นเป็นเอที่ของป้านั่นเลยบ่ที่ตรงป่าน้ำซับ
เป็นดอนอยู่ เออเป็นที่ของบ้านนั้นเขา
ขอป้านั่นไปเที่ยวเบิ่งไปย่างรอเนาะแต่ว่าไปย่างเบิ่ง
ร้อยบ่ต้องพอละไปก็ไปเบิ่งรถบ่ต้องไปขอก็ดอกมันเป็นดอนเป็นอย่างมันก็
บ่มีคนไปเฮ็ดหยัง
บ่ได้เลยไปถึงก็ไปเบิ่งเออบ่มีไผไปอยู่เป็นดอนเป็นป่าอยู่
โอ้ย มันเห็นเห็นเป็นขวัญตานะย่างเข้าไปไปหาไหว้หาหยังจั่งซี้ของศักดิ์สิทธิ์เนาะ
อืม อืม
เออ
อืม
เคยมีคนไปไหว้ไปหยังเพิ่นบ่ไปตรง
น
ดอนตรงนั้นี่
ศาลเจ้าที่เขาก็มีอยู่หั่น
บ่
แต่ศาลเจ้าที่แต่ความบ่ได้อยู่มุมพุ่นเขามาไว้ทั้งพี่นะบนนั้นล่ะใกล้ๆโน้นบนนั้นล่ะอยู่เลาะกันนั่นล่ะ แต่ก่อนมันอยู่ไอ้ทั้งหนึ่งทั้ง ยาหนูอีกทั้งโน้นหนึ่งของดึกดำบรรพ์มันที่เขาย้ายออกไปไว้หั่น
อืม
นี่ศาลเจ้าที่เจ้าที่อยู่หั่นล่ะ
อยากไปเที่ยวอยากไปเบิ่งอยากไปเห็น
เออ
ว่าเออครั้งหนึ่งเคยมีหม้องเนี่ยนะ
เออ
ว่ามันมัน
อืม
มันเป็นหยัง มันน่าทึ่งอะเนาะเรื่องตะกี้เนาะ
อืม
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 <laughs> เฮ้ยเนาะ ให้ลุงขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเดี๋ยวมื้อหน้าค่อยว่ากันใหม่หนู
เออ
เออ
เออเออ